กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องีอันคนอินดี้
สบายด ขอไหวแต่อา
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องพวกเฮาสิพากันไป
สบายดีสบายดีสบายดี
หาสอนกุ้งเนาะพี่น้องเอ้ย
ตาห้องคู่
เดินทางไป
ลายที่ครบกู
สอนกุ้ง อยู่น้ำเซ
กูบ่อายยัง
มันคือขาว ขาวอีหยัง
เอ้า
ข้าวตัว
ถือถือกล่องกูนี่
ถ่ายนะอา
อ่ะ
ไปพี่น้องเขาขี่ซาเล้งไปเนาะ
ถือถ่ายมันหน่อย
ตีไทยมันเนี่ย โอ้ยนี่เด้
โอ้ยอีอา
บักตาบักน้อยเลยไปบักอัน
ตีมันเถอะนะอัน
ดูสายตามึงก็ฮู้ว่า
ว่า
มันมามีคลิปลงเลยหมูบ่ตื่นไปอะไร มันก็หากวนหมูไปหาสวน
ไปพี่น้องเขาจะพาว่าอันคนอินดี้ไปสอน
ไปหลักหาคลิป ไปขึ้นขึ้นนะคำแพงทำไง
ไปไปไป
บ่อาดบ่
นั่งพี่ที่สุกให้ตุกนั่งพี่นะตุกมันโตหนัก
ไป
ไปไปไหลหลอกนั่งห่างก็ได้
ไปไปไป
มัน
เขาจังเขาจะเออ
ซาเล้ง
มันบ่ได้มันต้องนั่งลุ่มมันหนัก
เดี๋ยวกูจะมานั่งสิสู
พี่น้องซาเล้งเงื้อ
เกิน บ่ได้นั่งหันก็บ่ได้
นั่งดุม
นั่งเลยบ่
เออนั่งหันในมังกลางค่ะเดี๋ยวโอ๊ย
ซาเล้งเงา
กูว่ากูย่างเอายังสิดีกว่าสู
ไปมันจะม่วนไป
พวกนี้สู้กันพากันนั่งดีๆในตี
เบิร์ดอีปลาเป็นน้ำแน่บ่
ว่า
เออพากันนั่งให้ถือตำแหน่ง
ถืออะไรมาถือตำแหน่งกูสุจักแล้วกู
ตอนมากกูสิย่างเอาซะสู กูสินั่งเลยลำบากปานนี่
อืม
เด้อเอาเงินใส่กูได้
บ่
เพื่อนเจ้าโอ้ย
โอ้ ใจดำแต่อยู่กว่านะกับกูไง
โอ้หวานตั้งหนาวมีคอนกรีต
กูกูใหญ่แล้วกูกูใหญ่ใหญ่กูซบปูนกูมืออีกแล้ว นี่สิใหญ่อยู่วะนี่ เขาวันนี้ยัง ขี่สบายเนาะ
ปากเขาผักเนาะ
ไอ้ตัดกระตึกกระติกไปนะเนี่ย
เฮ้ยสิเป็นเดือนสิเป็นเต็น
มาพี่น้องเฮาจอดรถไว้อันนี้เนาะเพราะว่า มันไปบ่ได้เนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดทางคอนกรีตนี่เด้ มันก็เลยไปบ่ได้มันบ่ทันแห้งพี่น้อง ทางคอนกรีตน้องอันบ่ได้มาเฮ็ดเนาะเพราะว่า ออกเข้าไปเซพี่น้องเข้าไปวันเกิดแล้วก็ แล้วก็ออกมาเพจเนาะ แล้วไปเปิดบัญชีเลยพี่น้อง มีเวียก มื้ออื่นคือสิได้ไปเฮ็ดทางอยู่เนาะ
มีผัวก็กอดผัวแล้วมันหนาว
ยานแล้วบอกใครกอดได้ล่ะ งานรู้นี่ผัวกอดผมซะ
เอามือจก
กูว่ามิแต่บักซุกก็บักอันเถิดกูบักอันนั้นบักลัก
ว่า
ตอนยังหน่อยผู้ใดแดนก่อนนี่เสร็จเลยมึง
เอาสูงเข้าเข้า
ตกเทได้อะไรมาตกเทสู สู โอ้ยดีแต่มันเป็นผักนะนี่ เกือบตาย เกือบตาย
อาก็บักซุก
โอ้ยสู
ตกเซ่
ย่าง
กูเอาเลยกู กูเด่นนะสู้แล้วกูยันคอหัก
ไปไปไปลงลงลง
ลงมาสู
เหนื่อยเว้ยพวกนี้
เมื่อยนี่แดง โอ้เจ็บปตีนกู
ไปลงก่อนเอลงรถ
จะเหลือน
ไป
ไปไพ่สีร่มสอน
เดี๋ยวเฮาสิลงสอนมานี่ เห็นอันนั้นบ๊อบบี้กับปีใหม่ไปสอนมันได้หลายเติบเฮาก็เลยสิ ลองมาสอน
ถือจุดนี่นะ
ไปเอเอามุงลงเดี๋ยวสิลงกับเอ ถือเกิบให้เด้อ นัดไผสิถ่ายคลิปให้กู
บักนัด
มังนัดก็ได้
ให้มังนัดถ่ายเนาะ
หมอไปนะ
อีอาถือเกิบให้กูด้วยสะ
เอาเกลือมา
อู้ลองเหยียบแก้วด้วย
บ้า แก้วบักใหญ่มันบ่เห็นได้จังไดวะ เกือบได้หั่นน่ะ
ท่านอยากหนังได้กระไรสียากเมื่อไหร่ลำบากเนาะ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 ดูโคตรเพชร
เพิ่นบ่กล้าว่าแล้วไปเทนถ่ายคลิป
อืม
แต่มาถ่ายคลิปนี่เพิ่นเว้าร้ายกว่านี้จ้า ป้า
เสือเจ้า
ป้า
แต่อยากเฮ็ด
ฮ่า
แต่อยากเฮ็ดสิ
ไปเดี๋ยวเฮาสอนกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ยังไง
บ่ถือบ่ถือมันต้องลงไปอีก
ยับเนี่ย
มันต้องลงวะ
เออลงบางอีกหน่อยนึง
เออเดี๋ยวมันมีอยู่
ตรงนี้
เออมันถือกูเอ๋
อะไร
เบิ่งเบิ่ง
บ่หรอก บ่หรอก
มันนั่งกับเบียก
มันบ่มีขี้ฝุ่น
อิว
มันต้องลงเด้อ
อ่ะอีกก็อีกหน่อยนึง
เต็มสู
ยีดินมันนอกเต็ม
เต็มอันนี้ เต็มมุ
เลิกอีกเนาะ ตอนเลิกอีก
ใส่เงี้ยมึง
เออ
ถึกอยู่
ยับออกอีก
ถือมันบ่ถือ ยับออกอีก ปุ๊บเอาไว้หันเลยเอ๊ะ พวกเอามาสอนคือได้บักลายมันหนึ่งว่ะ
ไป
มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อันบาทสุดท้ายแล้วเนาะ
มันบ่อยากแจกว่ะ วะไฟลับ
เห็นกูอยู่บ่อ่ะไอ้
ตามมาจากอันเพิ่งไหม
ไป
ได้ไม่ในหันน่ะ
ฮะ
อย่างนั้นก็
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาแต่สอนแล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอันกุ้งเนาะนี่เบิ่งโอ้ยดีๆนะเฮ้ยโอ้ย
ไหนได้อยู่
อันนี้กุ้งเดี๋ยวเฮาสิไปหาเบิ่งตอนเลือกซะพี่น้องเพราะว่ามันมีขี้ดินเนาะเดี๋ยวเฮาสิเมื่อเลือกกุ้งแล้วเฮาก็สิพากันก้อยกินก้อยกินแลงแซ่บๆแต่กินข้าวแล้วพี่น้อง
มันสิก่อนมันสิก่อนอีกเนี่ยจังไร
เอาเอาเอาเฮ้ยงานเมื่ออันซัก
ไปมาเด้อพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาแต่สอนแล้วเนาะสาวอาอัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องตอนนี้
ปลามาได้กินก๋วยกุ้งเด้อเพื่อนมาสู้จ้ะ
สาวอากำลังสอน
เสียงพี่น้องไม่ใช่มาเด้อพี่น้อง
สาวอากำลังซอยบักถั่วอยู่
สอบถั่วใส่เพราะว่ากุ้งมันได้สองตัว
เบิ่งกุ้งพี่น้องเอ้ยได้
อย่าพาเฮ็ด
เกือบบ่พอก้อยเนาะดีแล้วมันพอก้อยพี่น้อง
ให้สิได้เห็ดยังตี
ก่อนเขาเป็นพิธีพิธัน
ก็
ซอยผักเกียมผักมัน
อิ่มมาแล้วกูใส่ผักหลายแล้วก็อิ่มเองค่ะ
โอ้ยสูเอ้ยก็ส่ำนี้แหละก้อยพอดีแซ่บไผมันหลายหลายมันก็บ่แซ่บแต่ว่า
มันมีสเต็ปในการสอน
มันหลายด้านบ่เสียเนาะ
เอ้าสอนใจมันบ่หนาวกุ้งมันบ่ออก
อ่าเนี่ยเสือ
หลายอยู่ดอกเลย
มือนี้ไปเปิดน้ำที่มัน
สตาร์หามมันจะสิ
ฉันมาภาษีบอออกมาเนาะอันนี้เพิ่นอ่านเพิ่นจำจำเพิ่น
ยังกำ
พอเพิ่นบ่ถึงเลย
ๆเดี๋ยวเราซอยผักก่อน
กูเองกูก็ถ่ายคลิปเนี่ยไหนมาพี่น้องกูมาเด้อพี่น้องนี่อ่านก็หัวขวัญ
ไปใส่มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวใส่ซอสตีบก่อน
เสือได้มาตีคน
เออมึงคนคนไอ้มันซื้อโอ้กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น
เออโอ
กูไม่เต้นกู้เต้นเอง
กุ้งไม่เต้นกูเต้นเอง อืมจะเต้นสุดคุกคาม
อืมเต้นเต้นเต้น ป้าผู้ใดมักนี่ถือว่าคักแล้วนะพี่น้องแต่เราบ่บ่ได้กินดิบเด้อเราสิคั่ว
มันจะเห็ด กุ้งเต้นกุ้งเต้น
เต้นมึงอ่ะโป
ใช่ปะ อันนั้น กับจอไฟ
น่ากินมากเลย
ตักปลาแดกก่อนพี่น้อง
คนทำ
กุ้ง
ปลาแดกกินได้ตัวนี้บ่น่าจะเห็นเนาะ
ตัวนั้นแหละ หรือว่าเอาปลาแดกปลุกบ่มันจั่งแซ่บ
อ๋อปลาแดกนี่แหละปลาแดกลาวนี่แหละอันนั้นตัว
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเฮ็ดตำข้าวปุ้นนำพี่น้อง พอดีนั่งกินอยู่กระท่อมอยู่ศาลาเนาะ
มันเข้มมาจากคือกุ้งมันหมักเข้มนะดิ
กุ้งมันมักเค็ม
อืมก่อนใจว่าจะมากับเข้ม
มันบ่แม่นเออเราสิคั่วย้านมันเค็ม เอาบ่ ใส่บ่หลายปานใด
มาใส่เกลือใส่ใส่เยอะ อ้าวมากับลาดี อ่ามึงเอาหมอไปล้างไปลูก
กุ้งมันได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เออกูลืมใส่ข้าวคั่ว กูว่ามันเป็นสีขาวๆ อืม แต่แซ่บเนาะ
อืมกินดิบคือสิแซ่บเนาะมึงว่าบ่
แม่นแต่กุ้งเขากินดิบมันแซ่บ
อืม
บ่ เอาก็ซิมก่อน
ป๊าดจากอยู่ดิบๆแต่หัก บ่ปานใดเนาะหักอยาก
อืม ตำตำป่นแซ่บเลย
อื้อ
ใช้มันโทรเอามันระบบเอง
ยังแหล้วบ่มีเฟซมัน
ไปซิมมัน
ให้น้อยๆโทรเอามัน
ตัวตัวใหญ่อีเดียว
มึงโทรเอาแล้วบ่น้องปลา
มันนอนมันเลยนะคะ
แซ่บบ่
เปรี้ยว สม
ผักใส่นำหลังบ่
เอาให้เสียมา
คั่วแต่กุ้งเนาะ
แต่มันอยู่
เอาอันนั้นงุ้มฝาหม้อ
เอาบอกมันมาเต็มหรอกคาเดียว โอ้ยกูยังเสียวใส่มันเดียวอยู่
เห็นว่ากูกำลังใส่ให้เยอะ เอาอีอันนี้พูดว่า
ก้อยกุ้งนี่ใส่ปลาแดกมันก็เค็มไม่สิ ตามอัน
หนักคือยังหมู
บ่เค็มดอกเผื่อเราใส่ผัก
เอาแหละพาเขาปรุงพร้อมมันก็ได้
เราค่อยปรุงอีก
ก็จะไปเสียบนะ
แต่แซ่บคือคนเฮ็ด
บอกคนเห็ดจะไปกิน
เออสูงเดี๋ยวโทรศัพท์ใช่ไหมเออ ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยขัวเนาะก้อยซูแต่ว่ากินก้อยกุ้งนะแซ่บ
คั่ว ก้อยสุก แต่กี้แต่คราวแต่กี้เรากินแต่ดิบพี่น้อง
แม่
บัดสมัยนี้บ่อยากหากินแหล้วเนาะ เพราะว่า โซเชียลมันพัฒนาไปไกลเราก็เห็นข้อมูลข่าวสารหลาย
อืม ถ้าจะเป็นก็เป็นตะเละ <laughs> กินมาแต่น้อยจนใหญ่ ถ้าอีอันใส่ทานคำสีเมืองนี่เออมันตัวมาเบิดแต่บ่เอามาหมกค่ะมาปิ้งที่ไผ่แซ่บอยู่บ่มันอันนั้นฮะ
ก็เจ้า
แซ่บมันอันนั้น
ส้มปรัง
น้องมาแต่กับอันนั้นพี่น้องเหมือนค่ะ
หมกกิน
แล้วมาเป็นอันนั้น
กระสอบ
อืม
บ่สงสัยบ่มีไผจี้กินซ้ำนะ
เนาะ
ไปหาไปอันเอาจี
อือ
ไป
ได้ใช้
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่อันเนี้ยเอ้ย
อันยะ
นี่อาไปหา
มันอยู่แถวเรือนนี่แหละแถวอัน นั้น
You speak English speak English
มาสติจะใส่ผักหอมแล้วก็มักถั่วนี่มักถั่วป้าไปใส่อันนั้นก่อนตำกระปุน
ดีกูแน่อ้าเอ้ยสวนกูอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปบ่เป็นถ่าย
อาชวนทางอยู่บ่
อืมแซ่บเนาะ
ไม่ใส่ได้แต่ผักหอม
ใส่ได้ได้ใช้เบิดหันโลดกุ้งน้อยเดียว
บ่นะ มักถั่วก็สิป้าไปใส่ตำอัน
อืม
กระปุนดีกว่า
แม่นความอีตีบ
มันได้เลยมันผักถั่ว
มันหลายอยู่
มันจะมักถั่ว
เออเออพอดีป๊า
ได้เนาะบัดนี้มันเข้ากันอามันเข้ากันก่อน
ไปสิ
อย่าซีมหลายเด้อมันมีน้อย
โอ้
ผู้ก็
มันบ่ทันได้เทสพอดี
อย่านะอย่ากูรีบร้ายเหมือนกูหัวกูเบื่อมอง
บ่งามแหละงามแหละ
ปัดคนมน
มันจางเลยนี่ฮะมันบักถั่ว
ผู้บ่าวเห็นก็ติดใจโลดเดะ
อืม
อื
แซ่บอยู่เนาะ
มอืม
มันเป็นยังไงอ่ะ
แซ่บแล้วบ่
แบบเดียวแบบเดียว
สมองอันน่ะซองเกลือขึ้นมาสมแห้งค่ะ
อืม
อืม
เผ็ดแต่บ่
อืมใส่อีกนิดนึงก็ได้พริกก็เป็นนัว
อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
เป็นนัวนิดนึงเด้อ
จอกหนึ่งเนาะ
อืมเออพ่อ
ไปพี่น้องเอ้ย
ไปใส่อีก
ใส่ปลาแดกอีก
ใส่ชุด
เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่อ่ะ
จีนปีละครั้งแล้วก็เก็บไว้ในตู้แต่เสื้อผ้าหดเป็นเพราะอะไร
ปลาแดกน้อยหนึ่ง โอ้โห
เค็มได้ติบ
เอาไว้ได้บ่
ตีมันเข้มแล้วมันก็ใส่ไปได้อีกเลย
น้อยหนึ่ง
เออพอพอเอาเออ
จะมันเข้มมันจะจะ
เอาสิใส่ปลาแดก
เอาพริก
จะกูยี่ได้
อ่านเนาะ มักเผ็ดอยู่บ่
อืมเผ็ดเผ็ดก็ได้
เคยเบิ่งไว้อยู่บ่
คือเห็นแต่ว่าน้ำหมักด่ากันกระดูกมัน
มันจะบ่เสียเผ็ดได้
<laughs> ยายจ่อยก้อยแซ่บ
อืมกุ้งไปเดี๋ยวก็ตำมาคุ้งต่อเอาตำมาปุ่นต่อ
อ้างหมอข้างกระดาษไหมอ่ะ
โอ้ยด่าล่างพร้อมกันสบายเลย
ก็เอาอ่านบักหน้าสุ่มบ่เนาะ
สมแล้ว
ไปเดี๋ยวเราสิตำข้าวปุ้นบัดนี้
มันคือสารกินบ่ทราบ
สารอยู่สารกินเดี๋ยวก็ถูก
อันสู้มันโตเออาม่ามันนั่นกินเบิด เอออันนั้นใส่สู
โอ้ย
อาม่าปีไงนะอยากกินลองเบิ่ง มัน
เอามันไปเผากินมันตัวเอามาเอามาเบิดบ่
อาม่า
เอามาเหมือนเดิม
เนี่ยอาม่าปีไงในเจ้าครัว
เออเลยเลย
ใส่ได้ต่อมา
นอนแล้ว
เอาเบิร์ดโดดไม่สบายอีกอ่ะ
กระเบิดอาอี
อืม
ใจเย็น
เออมักถั่วเลย เต็มโคก
อืมพอดีเต็ม
รอ
มีข้าวหอมนะยาใส่
ใส่เลย เออเอาพักอันเดตัวเก็บมาใส่ตำข้าวปุ้น
กินกับอ่ะนะ
ใส่อีกทีไร
กินตามบ่
จังสิ
ป้าเป็นแต่แสบอลิติบเอ้ย
ป้าอันนี้ตำไปจะเสียแล้วอัน
เอามันมีหมกถั่วแล้วมันกับอันนี้ป้าหน้าตา
เก็บแล้วสูงเก็บพยายามนะ
บ่เผ็ดบ่
คลิปตัวไปเที่ยวแต่แกมันหลบนะ
อยากมันบ่เผ็ดบ่ติ
เปิดเต็มเต็ม เต็มเต็มคุณเราไม่มีคลิป
มันบ่แดงมันบ่เดิงอีหยัง
เออมันเผ็ดอยู่ดอก
สิได้
ข้าวปุ้นมันบ่มักเผ็ดข้าวปุ้นนะ คันเผ็ดมันบ่แซ่บ
ย้ายเตือนว่า
โคกโคกยังอยู่ต่ำ โอ้เอาไม่ตุ้ม
ชิมมึงโป
ต้องโหลด
เอาทานใจเห็นยัง
อย่าปาก
ใส่ได้ ทานมันอันนั้นดูเดือเดี๋ยวมีอยู่ หัวป้ากูทำลูกชีพเลย
อืมเป็นแต่แซ่บบัดนี้
จาง
จางแห้งว่ะ
น้ำปลาน้ำปลา
ชิมเอง
ปลาแดก
กินมืออาหารที่อยาก
อยาก
อืม
กูบอกกิน กูบอกกินกู
ว่าสิตอนนั้นกูเลยใส่เครื่องปรุงบ่หลาย
ไปไป หิวเข่าวแล้วปะ ไปไปไป
เอาถูไปถูไปถูบ่วงเบี่ยง
เอาบ่วงนี่เด้อ
ปีบน้อยๆจับไปถูแล้วบ่วงนะ
บ่ได้กินนะ
กินกับถือให้หมู บ่ได้กินกับถือให้หมูเลยไป
ไปไป
ถูกับบ่วง
อืมมาเด้อพี่น้องบัดนี้
พักพักถ้าได้กินหน่อยเนาะ
แม่นพักชวนครับ
พักสวนถ้าได้หน่อย เพราะมันกินเหี่ยวเหี่ยว
ว่ามันสิบ่แซ่บหาพอดีมันมันดูดน้ำไข่สุดมันก็ได้แค่
เออบ้องคิว
อ่ะสู้สู้ทายทายทายหน้าปกอ่ะ โอเค
จะพากูหนูกับพุ่นยังไม่อยาก
อุดเอาเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ขอกินจุบแซ่บด้วยจ้า
อืม
แซ่บบ่เผ็ดตามมาขอบคุณ กินแบบทู
แบบคือตำให้เด็กหน่อยกินนี่เนาะ
ไปมาบอยกูจะตำนะคือ
มันบ่เผ็ด กูตำเองกูก็ดื้อ หึใครโทรมา
อืม
แผ่นโทรมาบ่จักครับ
จนโคกมันคนเลย
อ้าแผ่นกูโทรมาหามึงเอ้ย
มันก็เอาพริกป่นที่ช่วงมาใส่
ตีบเอานะแม่บวง
ฮัลโหลที่ฮัก นี่หยัง
มาเสีย
เอ้าที่ฮักส้นเต็ม
thank you
ตำปุ่นก็จะแสบค่ะ
กินข้าวอยู่ เออเออข้าวข้าวซั่น
เอาว่าพริกป่นชุบเอาใส่ตำปุ่น มันจะแสบคักแท้
โทรมา อันไกเอโทรมานี่ฮู้โลดว่าเป็นหยัง
มันเกม
อืม
ขาดหนึ่งเลย
มันขาดหนึ่งเดี๋ยวคนจะโทรมาหากู
คือเข้มใช่ปะ
ยังเข้ม
คนให้มันทั่วมันถือบอลนั่นน่ะ มันแปลก
กินข้าวกูเป็นกินข้าวนอกจากเหรียญเกม
อืม กลับไปอ่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
มันหน่อยปะวะ
จะได้มันหน่อย
อืมบ่อยกูเมื่อกี้แบบนี้
อืม
แซ่บเลยเว้ย
แสบเป็นตาตีปากอีกที มันแสบปวด
ล้างมืออยู่ได้ไอ้ซุปเขาตรงเขาห้องน้ำมาใหม่
ใส่ที่สุด
โอ้ยบ่เห็นบ่กูหลังได้จี ถ้ามันจีบเลย
เอามาพริกพงมาห่อยเป็นกระปุ่นเศร้าที่ เจ้าสูตรเลือกตำกระปุ่นกู
หมดรัดนอนอยู่บ่
ตำบ่แซ่บ
มันหรอ
นอนแล้วตอน
เออมันอร่อยจะไปใส่ค่ะ
บ่นะ
บ่ทันนอน
คือว่าเออมันมากินเนาะ
นี่ใส่
โอ้ยบ่หันเนาะ
ไม่ได้
รู้ว่าบ่ทันมันมา
ข้าจะไปตุก ข้าจะไปเรียนนะ
อืม
จะยิบร้านไปสิเบิร์ดแบบนั้นหรอ
อืม ได้กุ้งตัวเดียวเลย
แต่สิจิ้มเนี่ยจะจิ้มได้นะ
บอกว่าตอนทีมตอนกิน กูว่าหามดอก
อืม
อ่า ค่ะ
จะกินต่อวะ
มึงตกใจ
โอเคฟังกินเต็มปากก็กับน้องพูดด้วยกันมาแต่หัว
ปูดมันก็ปูดไปทางดังเลยเองปูดฉันต้องกินอะไรเรื่องนะ
ยกเลยนะ
พูดแต่หนาม มันงัดเงี้ยงไฟ เงี้ยงเขาจะจำพัง
ครับ
เงี้ยงหาป่า กลัวมึงไม่เงี้ยงปลาสนัด
ว่ามึงจะเอาขี้เหงื่อแล้วอะไรขี้ดินเต็มหมอเลยนะ
เงี้ยง
ก็เป็นศูนย์ๆว่ะติ
เงี้ยง ไปพี่น้องเอ้ย
ไปใส่
เราคลิปนี้ครับเป็นเด้อเนาะ
ยายกับเราตลอด
เดี๋ยวไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจที่ทุกทุกคนพี่น้องครับ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย